สวัสดีครับน้องๆโค้ชพี่สก๊อตจากทีม High Score เองนะครับวันนี้โค้ชพี่สก๊อตจะมาพูดถึงเรื่องที่ง่ายง่ายออกสอบบ่อยๆนะครับก็คือเรื่องของ a กับ an ครับ a กับ an เนี่ยหลายๆคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่ามันเขียนยังไงนั่นก็ตัว a ตัวเดียวนะฮะ a นะครับแล้วก็ an a กับ n นะครับ an นะฮะทีนี้เนี่ยวิธีการใช้นะครับออกสอบบ่อยมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆครับที่หลายๆคนมองข้ามนะครับ a กับ an นะครับเราจะวางไว้หน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์นับได้เสมอนะครับเอกพจน์นับได้คืออะไรเอกพจน์นับได้คือคำนามที่มีแค่หนึ่งอันครับแล้วก็นับเป็นชิ้นเป็นอันเป็นตัวและเป็นหน่วยหน่วยวัดเป็นหน่วยวัดได้เป็นอะไรได้อย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยคำเหล่านี้ก็จะมีตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นคำว่าครูครับเช่น teacher นะครับหมอเช่น doctor นะครับหรือว่าคำที่เกี่ยวข้องกับพวกยานพาหนะเช่น car นะครับ motorcycle นะครับอะไรพวกนั้นนะฮะก็คือจะเป็นคำนามที่นับได้และมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะเราจะไม่บอกว่า motorcycles cars doctors ถ้าเกิดเราเติม s เมื่อไหร่เนี่ยจะกลายเป็นพหูพจน์หรือว่ามีมากกว่าหนึ่งทันทีนะครับ โอเค แล้วทีนี้เนี่ย a กับ an เนี่ยมันต้องใช้นำหน้านามเอกพจน์นับได้เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าจะมีความต่างอยู่เล็กน้อยครับ ก็ตรงที่ว่า a นะครับจะนำหน้าคำนามตัวใดก็ได้นะครับ ที่นะฮะไม่จำเป็นต้องขึ้นต้นด้วยออ่างครับ หรือพูดง่ายๆคือคำนามอะไรก็ตามที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยออ่างนั่นเองนะครับ เช่นคำว่า a man เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ a man a car a doctor นะครับ พวกนี้นะครับไม่ได้ต้องขึ้นต้นด้วยเสียงออ่างทั้งสิ้นนะครับ ในทางกลับกันครับถ้าเกิดเป็นคำว่า an ครับจะต้องขึ้นต้นด้วยเสียงออ่างเสมอครับ หรือว่าเสียงที่มันเป็นเสียงเออนะครับ บางหลักสูตรนะครับก็จะบอกว่าใช้ a e i o u นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับครูสกอตเนี่ยไม่แนะนำให้จำว่า a e i o u นะ เพราะว่าตัว u เนี่ยมันมีผลอย่างมากในการเปลี่ยนจาก a เป็น an หรือว่าเปลี่ยนจาก an เป็น a ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นเสียง a e i o u เนี่ยพอเราไปเจอคำว่า university หรือว่าเราไปเจอคำว่า uniform เราก็คงจะคิดว่าก็ต้องใช้ an ไหมอ่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นต้นด้วย u นะฮะแต่ว่าเสียงมันเป็นเสียงเยอะหรือว่าเสียงยอยักษ์นะฮะก็ต้องเป็น a นะครับก็ต้องเป็นคำว่า a uniform a university นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแม้ว่าคำคำนั้นจะไม่ได้ขึ้นต้นด้วยเสียง a e i o u แต่ว่าเสียงที่ขึ้นต้นเนี่ยมันเป็นเสียงเออเช่น hour อะไรพวกนี้ก็ยังต้องเป็นคำว่า an hour นะครับดังนั้นระวังนะครับคำที่เป็น a e i o u ไม่ได้จำเป็นนะว่าต้องขึ้นต้นด้วยตัว an เสมอไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเสียงออ่างเนี่ยเป๊ะเวอร์นะฮะถ้าเกิดออกออ่างเมื่อไหร่ปุ๊บกลายเป็น an ทันทีนะครับสุดท้ายครับ a กับ an นะครับจะไม่สามารถนำหน้านะฮะคำนามที่นับไม่ได้ เช่น a water ไม่มีการใช้ครับ หรือว่า a sugar นับไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้เด็ดขาดเลย และตัวสุดท้ายครับ a กับ an ครับจะไม่สามารถนำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์หรือว่ามีมากกว่าหนึ่งได้ อย่างที่บอกไปคือ a cars a doctors ใช้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับข้ออันนี้ออกสอบแบบมากเลยก็ทบทวนด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ